ข้อที่ 1 22.02 หาร 74 บวก 30 ลบ 100 ลบ 2.13 หาร 2 บวก 30 บวก 129 บวก 1,565 คำตอบ ข้อที่ 2 22.06 บวก 1,565 บวก 30 บวก 129 บวก 1,656 บวก 1,008 บวก 1 คำตอบ ข้อที่ 3 1.35 คูณ 22.30 หาร 30 ลบ 100 หาร 2 บวก 10 ลบ 30 บวก 1,565 ลบ 129 คูณ 0 คำตอบ ข้อที่ 4 22.55 คูณ 3.31 บวก 100 หาร 45 คูณ 2 คูณ 10 ลบ 65 บวก 4 บวก 1 บวก 129 คำตอบ ข้อที่ 5 2.10 ลบ 15 คูณ 100 บวก 10 บวก 129 บวก 1,565 หาร 30 บวก 1 ล้านคูณ 0 คำตอบ ข้อที่ 6 15 ลบ 100 ลบ 1.31 คูณ 10 บวก 30 ลบ 129 คูณ 1,565 ลบ 23.01 คูณ 64 คำตอบ ข้อที่ 7 20.45 คูณ 31 หาร 130 บวก 1,620 หาร 85 หาร 1 หาร 5 บวก 5 ลบ 400 คำตอบ ข้อที่ 8 20.47 หาร 85 บวก 8 บวก 3 บวก 4 บวก 5 ลบ 5 ลบ 1 ลบ 2 บวก 4 ลบ 1 คูณ 0.1 คูณ 0 คูณ 0 คำตอบ ข้อที่ 9 0 คูณ 2.57 คูณ 83 คูณ 100 บวก 2.32 คูณ 45 บวก 10 บวก 1 บวก 4 บวก 130 คำตอบ ข้อที่ 10 20.59 ลบ 83 ลบ 5 บวก 5 บวก 1 บวก 2 บวก 32 บวก 2 บวก 4 บวก 1 ล้าน คำตอบ ข้อที่ 11 21.20 บวก 79 คูณ 40 คูณ 2.07 หาร 100 บวก 15 บวก 31 บวก 1,625 บวก 0 คำตอบ ข้อที่ 12 21.23 หาร 79 บวก 14 บวก 1 บวก 15 บวก 1.35 ลบ 100 บวก 1,625 บวก 130 คำตอบ ข้อที่ 13 21.29 บวก 2 คูณ 2 บวก 8 บวก 76 คูณ 2.40 บวก 1,625 บวก 100 คำตอบ ข้อที่ 14 21.43 บวก 75 บวก 5 บวก 2 บวก 3 บวก 8 คูณ 2 คูณ 10 คูณ 0 คูณ 100.1 คำตอบ ข้อที่ 15 2,200 บวก 0 บวก 5 บวก 35 บวก 100 บวก 4.34 บวก 10 บวก 15 บวก 150 บวก 10,000 คำตอบ ข้อที่ 16 0 บวก 2 บวก 100 หาร 45 บวก 1.43 บวก 22.04 บวก 72 บวก 15 บวก 18 คำตอบ ข้อที่ 17 2,206 บวก 71 บวก 2 บวก 4 บวก 5 บวก 8 บวก 18 บวก 8 คูณ 8 หาร 8 บวก 100 คำตอบ ข้อที่ 18 5 หาร 77 บวก 21,000 บวก 10 บวก 8 ลบ 19 บวก 18 ลบ 19 บวก 15 บวก 1.44 บวก 100 คำตอบ ข้อที่ 19 69 บวก 28 บวก 30 คูณ 100 หาร 2.06 บวก 22.00 บวก 15 บวก 18 บวก 2 บวก 31 คำตอบ ข้อที่ 20 22.02 บวก 68 บวก 1 บวก 6 บวก 6.5 บวก 6.4 บวก 2 บวก 3 บวก 29 บวก 30 บวก 1.34 คำตอบ ข้อที่ 21 22.04 บวก 67 บวก 2 บวก 22.05 หาร 3 บวก 4 บวก 15 บวก 1.45 บวก 100 คำตอบ ข้อที่ 22 10.42 บวก 86 ลบ 90 ลบ 100 ลบ 1.42 คูณ 7 หาร 2.3 บวก 6.10 บวก 1 คำตอบ ข้อที่ 23 10.47 บวก 85 บวก 3 คูณติดลบ 4 บวกติดลบ 50 ลบติดลบ 8 คูณ 15 หาร 45 ลบติดลบ 100 คำตอบ ข้อที่ 24 11.09 คูณ 82 คูณ 8 หาร 5 ลบ 15 ลบติดลบ 1.38 ลบติดลบ 100 คูณ 1,745 คำตอบ ข้อที่ 25 0 ลบติดลบ 11.24 บวก 35 ลบติดลบ 100 บวก 3.17 บวก 2 คูณ 5.5 ลบ 7.10 คำตอบ ข้อที่ 26 40 บวก 100 ลบ 2.23 คูณ 79 หาร 11.27 ลบ 32 ลบ 132 บวก 1,745 คำตอบ ข้อที่ 27 78 ลบ 11.30 คูณติดลบ 8 คูณติดลบ 15 หารติดลบ 1.42 บวก 100 ลบ 78 คำตอบ ข้อที่ 28 11.47 คูณติดลบ 76 คูณ 2 คูณ 6 หาร 30 หาร 1.44 หาร 100 ลบ 132 ลบ 2.6 คำตอบ ข้อที่ 29 11.56 ลบ 0 คูณ 45 ลบติดลบ 100 บวก 2.42 หาร 7 หารติดลบ 32 บวก 0 คำตอบ ข้อที่ 30 11.59 หารติดลบ 73 ลบติดลบ 8 คูณ 4 ลบติดลบ 15 บวก 1.33 คำตอบ